ความหมายของปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมคือธรรมชาติที่เป็นความจริงอันเป็นที่สุด ที่ดำรงลักษณะเฉพาะของตนไว้โดยไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมะที่ปฏิเสธความเป็นสัตว์ ความเป็นบุคคล ความเป็นอัตตาตัวตนโดยสิ้นเชิง มีสี่ประการคือ 1. จิต 2. เจตสิก 3. รูป 4. นิพพาน ปรมัตถธรรมทั้งสี่มีความหมายโดยย่อดังนี้ 1. จิต จิตคือธรรมชาติที่ทำหน้าที่เห็น ได้ยิน รับกลิ่น รับรส รู้สัมผัส ถูกต้อง ตลอดจนธรรมชาติที่ทำให้เกิดการคิดนึก จิตมีทั้งหมด 89 ลักษณะโดยย่อ หรือ 121 ลักษณะโดยพิสดาร แต่เมื่อกล่าวโดยสภาวะแล้วมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือ รู้อารมณ์ อารมณ์เป็นภาษาธรรมะหมายถึงธรรมชาติที่ถูกจิตรู้ หรือเครื่องยึดเหนี่ยว หน่วงจิตอันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่กายสัมผัส และเรื่องราวต่างๆที่จิตคิดนึก มิได้หมายมีความหมายดังที่ใช้กันทั่วไปเช่น อารมณ์ดี อารมณ์เสีย หรือมิได้หมายถึงสภาพนิสัยใจคอ เช่น อารมณ์เย็น อารมณ์ร้อน อารมณ์โรแมนติก อารมณ์ขันเป็นต้น จิตที่เกิดแต่ละขณะจะรับอารมณ์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช่น ในขณะที่เราดูโทรทัศน์ จิตที่เห็นภาพทางตากับจิตที่ได้ยินเสียงทางหูเป็นคนละขณะกัน ขณะที่เห็นภาพก็จะไม่ได้ยินเสียง ขณะที่ได้ยินเสียงก็จะไม่เห็นภาพ แต่เพราะจิตเกิดดับสลับกันเร็วมากจึงทำให้เราแยกไม่ออก และเข้าใจผิดว่าการเห็นและการได้ยินนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกัน แท้จริงแล้ว จิตแต่ละขณะจะรับอารมณ์ได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เพื่อความชัดเจนในเรื่องจิตกับอารมณ์ ขอให้พิจารณาการรับอารมณ์ของจิตทางประตูทั้งหกหรือทวารทั้งหกดังนี้ ทางตา จิตทำหน้าที่เห็น สิ่งที่เห็นคืออารมณ์ทางตา ทางหูจิตทำหน้าที่ได้ยิน เสียงที่ได้ยินคืออารมณ์ทางหู ทางจมูก จิตทำหน้าที่รู้กลิ่น กลิ่นคืออารมณ์ทางจมูก ทางลิ้น จิตทำหน้าที่รู้รส รสคืออารมณ์ทางลิ้น ทางกาย จิตทำหน้าที่รู้สัมผัสทางกาย สิ่งที่กายสัมผัสหรือสิ่งที่มากระทบกาย คืออารมณ์ทางกาย ทางใจ จิตทำหน้าที่คิดนึก เรื่องราวที่คิดนึกคืออารมณ์ทางใจ รูปแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง อารมณ์ทั้งหก ทวารทั้งหก และวิญญาณหก อารมณ์ทั้งหกได้แก่ สิ่งที่ปรากฏทางตาเรียกรูปารมณ์ สิ่งที่ปรากฏ ทาง หูเรียกสัทธารมณ์ สิ่งที่ปรากฏทางจมูกเรียก คันธารมณ์ สิ่งที่ปรากฏทางลิ้น เรียกรสารมณ์ สิ่งที่มากระทบสัมผัสกายหรือกายสัมผัสเรียกโผฏฐัพพารมณ์ สิ่งที่เป็นเรื่องราวคิดนึกเรียกธรรมารมณ์ ดังนั้นอารมณ์ทั้งหก คือ รูปารมณ์ คือสิ่งที่ปรากฏทางตา สัทธารมณ์คือเสียง คือสิ่งที่ได้ยินทางหู คันธารมณ์หรือกลิ่นคือสิ่งที่รับรู้ทางจมูก รสารมณ์หรือรสคือสิ่งที่รับรู้ทางลิ้น โผฏฐัพพารมณ์หรือสิ่งที่กายสัมผัสหรือสิ่งที่มากระทบทางกาย โดยรับรู้ทางกาย ธรรมารมณ์หรือเรื่องราวที่คิดนึกคือสิ่งที่รับรู้ทางใจหรือมโนทวาร ทวารทั้งหกได้แก่ 1. จักขุทวาร 2. โสตทวาร 3. ฆานทวาร หรือจมูก 4. ชิวหาทวารหรือลิ้น 5. กายทวาร 6. มโนทวาร สรุปทวารทั้งหกได้แก่ 1. จักขุทวารคือทางตา 2. โสตทวารคือ ทาง หู 3. ฆานทวารคือทางจมูก 4. ชิวหาทวารคือทางลิ้น 5. กายทวาร คือทางกาย 6. มโนทวารคือทางใจ สำหรับวิญญาณทั้งหกได้แก่ จักขุวิญญาณคือการเห็น โสตวิญญาณคือการได้ยิน ฆานวิญญาณคือการรู้กลิ่น ชิวหาวิญญาณคือการรู้รส กายวิญญาณคือการรู้สัมผัสหรือรู้กระทบทางกาย มโนวิญญาณคือจิตที่คิดนึก วิญญาณหกได้แก่จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ จิตที่เกิดทางทวารทั้งหกจะว่างจากอารมณ์ไม่ได้ เมื่อจิตเกิดขึ้นทุกครั้งจะต้องมีรู้อารมณ์ให้รู้เสมอ จิตคือตัวรู้ ส่วนอารมณ์คือตัวถูกรู้ ดังนั้นเมื่อมีจิตก็ต้องมีอารมณ์คู่กันเสมอ อารมณ์ทางตา หรือสิ่งที่ปรากฏทางตา เรียกว่ารูปารมณ์ อารมณ์ทางหูหรือเสียงต่างๆเรียกว่าสัทธารมณ์ อารมณ์ทางจมูกหรือกลิ่นต่างๆเรียกว่าคันธารมณ์ อารมณ์ทางลิ้นหรือรสต่างๆเรียกรสารมณ์ อารมณ์ทางกายหรือสิ่งที่กายสัมผัสหรือสิ่งที่มากระทบกายได้แก่ ความแข็งความอ่อนเรียกปฐวี เตโชคือความร้อนความเย็น วาโยคือความหย่อนความตึง รวมเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์ทางใจที่เรื่องราวหรือใจคิดนึกเรียกธรรมารมณ์ จิตที่ทำหน้าที่เห็นทางตาเรียกจักขุวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ได้ยินทางหูเรียก โสตวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ได้รับกลิ่นทางจมูกเรียกฆานวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รับรสทางลิ้นเรียกชิวหาวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รู้สัมผัสทางกายเรียกกายวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่คิดนึกทางใจเรียกมโนวิญญาณ จิตกับวิญญาณคือสิ่งเดียวกัน เป็นศัพท์ที่มีความหมายเดียวกัน นอกจากนี้จิตกับวิญญาณยังมีชื่ออื่นๆเรียก เช่น วิญญาณขันธ์ มนินทรีย์ มโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุ มนายตนะเป็นต้น จิตมี 89 ดวง โดยย่อ และ 121 ลักษณะโดยพิสดาร ซึ่งจะได้ศึกษารายละเอียดในบทต่อไป 2. เจตสิก เจตสิกคือธรรมชาติที่ประกอบกับจิต ปรุงแต่งจิตทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดและการกระทำต่างๆ ทั้งในทางที่ดีและไม่ดี มีทั้งหมด 52 ชนิด ประกอบด้วยเวทนาเจตสิก 1 สัญญาเจตสิก 1 และสังขารเจตสิก 50 เจตสิกเป็นนามธรรมที่เกิดร่วมกับจิต คือเกิดพร้อมกับจิต ดับพร้อมกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต และอาศัยที่เกิดที่เดียวกันกับจิต การที่จิตโกรธหรือจิตโลภเป็นเพราะมีเจตสิกเข้าประกอบปรุงแต่งให้เกิดความโกรธหรือความโลภนั่นเอง จิตเปรียบเสมือนน้ำที่ไม่มีสี เจตสิกเปรียบเสมือนสีที่หยดลงในน้ำแล้วทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ หรืออีกนัยยะหนึ่ง จิตเปรียบเสมือนเม็ดยา เจตสิกเปรียบเสมือนตัวยาที่อยู่ในเม็ดยานั้น แม้ว่าจิตจะเป็นประธานในการรู้อารมณ์ก็จริง แต่การรู้อารมณ์ของจิตจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยเจตสิกประกอบปรุงแต่ง ลำพังจิตอย่างเดียวไม่สามารถรู้อารมณ์ได้ เปรียบเสมือนเรือกับคนพายเรือต้องอิงอาศัยกัน ลำพังแค่เรืออย่างเดียวไม่สามารถจะแล่นไปสู่จุดหมายปลายทางได้ หรืออีกนัยยะหนึ่ง จิตเปรียบเสมือนนาฬิกา เจตสิกเปรียบเสมือนเฟืองจักรต่างๆที่อยู่ภายใน เพื่อทำให้นาฬิกาสามารถทำงานได้ จิตเกิดโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้ และเจตสิกก็เกิดโดยไม่มีจิตไม่ได้ เนื่องจากจิตและเจตสิกเป็นสิ่งที่ต้องเกิดร่วมกันตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อพูดถึงจิต ก็ให้เข้าใจว่ามีเจตสิกเกิดร่วมด้วยทุกครั้งเสมอไป การอธิบายในหนังสือเล่มนี้บางครั้งจึงเขียนว่าจิตและเจตสิก เพื่อให้ระลึกได้เสมอว่าจิตและเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดร่วมกัน ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน และไม่สามารถแยกออกจากกันได้ 3. รูป รูปเป็นสภาวะที่รู้อารมณ์ไม่ได้ รูปที่มีวิญญาณ หมายถึงมีจิตและเจตสิก เกิดร่วมด้วย ได้แก่ร่างกายของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ส่วนรูปที่ไม่มีวิญญาณหรือจิตเจตสิกเกิดร่วมด้วยได้แก่ ต้นไม้ พืช ก้อนหิน โต๊ะ ตู้ ประตูหน้าต่าง ยานพาหนะ วัตถุสิ่งของนานาชนิดและสรรพสิ่งทั้งปวงที่ไม่มีชีวิต รูปเป็นธรรมชาติที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆทั้งสิ้น เปรียบดังท่อนไม้ ส่วนนามธรรมอันประกอบด้วยจิตและเจตสิก จะทำหน้าที่รับรู้สิ่งที่มาปรากฏทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ทำหน้าที่คิดนึกเรื่องราวต่างๆและสั่งการให้เกิดการกระทำต่างๆทั้งทางกายและทางวาจา 4. นิพพาน นิพพานเมื่อแยกออกแล้วมีสองบทคือ นิ บวกวาน นิแปลว่าพ้นสิ้นไป คำว่าพานมาจากคำว่าวาน แปลว่าเครื่อง เกี่ยวโยงอันหมายถึงตัณหา นิพพานจึงหมายถึงสภาวะที่พ้น จากตัณหา พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ก็เพราะยังมีกิเลสและทรงพบว่า มีวิธีการ อย่างหนึ่งที่จะสำรอกกิเลสได้ คือการปฏิบัติตามมรรคทั้งแปด ผู้ที่ปฏิบัติตามมรรคทั้งแปดได้อย่างสมบูรณ์ กิเลสทั้งหลายก็จะค่อยๆถูกทำลายจนหมดสิ้นไป นิพพานโดยความดำรงอยู่ของขันธ์ห้ามีสองประเภทคือ 1. สอุปาทิเสสนิพพานและ 2. อนุปาทิเสสนิพพาน อธิบาย 1. สอุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ยังเป็นไปกับขันธ์ห้า หมายถึงการที่ประหารกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว หรือกิเลสนิพพาน แต่ขันธ์ห้ายังมีการเกิดดับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึง พระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ 2. อนุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ปราศจากขันธ์ห้า ซึ่งหมายถึงนิพพานของพระอรหันต์หรือผู้หมดจดจากกิเลส และท่านได้ละสังขารไปแล้วคือกิเลสก็ไม่เหลือขันธ์ห้าก็ไม่เหลือหรือที่เรียกว่าปรินิพพาน ปริ หมายถึง โดยรอบ เมื่อปรินิพพานแล้วจิต เจตสิกจะหยุดการสืบต่อและดับลงโดยสิ้นเชิง นิพพาน มิได้อยู่บนฟ้าหรือมีดินแดนอยู่ณที่ใด เมื่อพระอรหันต์ปรินิพพานไปแล้วก็จะไม่มีการเกิดอีก หรือไม่มีภพใหม่ชาติใหม่อีกต่อไป นิพพานเป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะต้องพยายามเข้าถึงให้จงได้ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นพุทธสาวกหรือเป็นทายาท ผู้รับมรดกธรรมะในพระพุทธศาสนานี้ จบตอนที่2บทที่1ความรู้เรื่องพระอภิธรรม วันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567